មួយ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 បងចេញបងចេញបងសុំចេញបងចេញបាទសុំចេញណាបងស្រីចេញបងស្រីចេញឥឡូវមួយមួយដែរមួយមួយបានអស់គ្នាទេអឺចេញបងចេញដល់ចេញចេញអឺពេញបែកតែបង
สวัสดีครับพบกับบ่าวไซคือเก่าเนาะ บ่าวไซที่ไปเห็นโรงทานหรือว่าประเทศเขมรเนาะตอนนี้ขาดแคลนอย่างหนักเนาะ เพราะว่าอาหารการกินเลี้ยง ประชาชนที่ว่ายากจน ไม่พอกันแล้วพี่น้องเนาะ บางคนก็ ไปแจกข้าวสาร แต่ประชาชนเขมรวิ่งตามรถนะคิดดู ขาดแคลนขนาดไหนเนาะ น่าสงสารเหลือเกินเนาะ แต่เห็นผู้นำ นั่งกินข้าวในบ้าน ในครอบครัวโอ้กินอย่างหรูนั่งโต๊ะเป็นล้าน แต่ประชาชน วิ่งตามเอาข้าวสาร กลัวไม่ได้เนาะถ้าไม่ได้ ทางบ้านก็ไม่มีกินเนาะ เพราะว่าคนไปแจก ข้าวบางทีคนมีตังเนาะ แต่ประชาชนคนไม่มีก็ต้องวิ่งตาม เพื่อจะได้ สักกระสอบเนาะเอาพูดง่ายๆเอา บางทีข้าวมันก็ไม่เยอะเนาะแต่ประชาชนที่ทุกข์จนรอ จะเอาข้าวสารไม่เพียงพอเนาะ บ่าวไซเห็นนะอย่าพูดว่าบ่าวไซพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะ เห็นโรงทานที่เขมรเขาทำให้ประชาชนเขากินเนาะ ต้มผักอืมเหมือนต้มให้หมูกินเนาะอันนี้ บ่าวไซไม่ได้บูลลี่นะ แต่เห็นแบบนั้นเนาะ ถือว่าขาดแคลนอย่างหนัก ต้มผักให้ประชาชนกินแล้ว เพราะว่า มันไม่มีอะไรกิน ถือว่าขาดแคลนอย่างหนักเนาะ เพราะว่าเขมร ก็รู้ๆกันอยู่แล้ว ประเทศที่ ไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้ เศรษฐกิจแบบดีเนาะ ทำให้ประชาชนเขมรขาดแคลนอย่างหนักเนาะบางคนก็ บริจาคไข่หรือว่าไปแจกไข่เนาะ ต้องตีกันก็มีนะเหยียบกันก็มีเนาะ เพราะว่า อยากจะได้ไข่เนาะ เพราะว่าคนมันเยอะกว่าคนมาแจก ไข่แต่ละลูก บางคนก็ได้สองสามลูกก็มีเนาะเพราะว่า แขนยาวกว่าเอาพูดถึงนะ ถ้าใครสูง ยาวกว่าได้เปรียบ แต่คนเตี้ยแทบไม่ได้ ตอนที่บ่าวไซเห็นเขามาแจกไข่เนาะโอ้ไม่ได้เรียงแถวนะ แบบว่าใครเออประกาศแล้วนะว่าอาจจะเออใครใคร แรกๆก็ให้จะให้เรียงแถวแหละแต่ประชาชน เขาก็คงกลัวไม่ได้เนาะ เขาก็เข้าไปเลยนะทุกคน อืม เข้าไปแบบโอ้โหมือใครมือมันแล้วแต่เนาะมันก็ มองไม่เห็นว่าใครได้ไม่ได้บางคนก็ได้เยอะสองสามลูกสี่ห้าลูกเพราะว่าแขนยาวบางคนแขนสั้นเนาะ ก็น่าเห็นใจประชาชนเขมรเนาะพวกโรงทานก็จำเป็นและต้องหาผักมาหั่นเหมือนต้มให้หมูกินที่บ่อไซว่าเนาะ แต่ว่าไม่ได้บูลลี่นะแต่เห็นสภาพจริงเนาะ โอ้โห ถือว่าขาดแคลนอย่างหนักอาหารเนาะ แต่ผู้นำโอ้โหเห็นกินข้าวโอ้โหอย่าง อร่อยอร่อยอย่างกับครอบครัวนั่งโต๊ะหรูๆแอร์เย็นๆแต่ประชาชนเนี่ยวิ่งหา กับข้าวที่เขามาบริจาคเหมือนคนขอทานเนาะ นี่แหละบ่าวไซอยากเอาลงบ่อยๆเพราะว่าอยากให้ คนอื่นแล้วประเทศอื่นเห็นว่าความลำบากของเขมรมันขนาดไหนเนาะประชาชนลำบากขนาดไหนแต่ผู้นำ อยากกินอย่างของดี สั่งของออนไลน์มากิน ทุกเวลา ที่ต้องการอยากกินเนาะแต่ประชาชน ต้องการ วันไหนจะมีกิน ไม่มีกิน มีแต่ตายกับตายนั่นคือประชาชนเนาะแต่ผู้นำสั่งออนไลน์สั่งแก๊ป มาส่งถึงบ้าน แต่ประชาชน วันนี้กูจะไปหาอะไรกินเนาะคิดแล้วคิดอีกคิดไม่ออกจนมุมก็มีเนาะ โอ้ แย่แล้วเขมรเนาะไม่ใช่ว่าซ้ำเติมนะทที่บางบางทีก็เห็นใจนะเขมรเนาะ คนเราความลำบาก มันไม่มีกินเลยนะ บ่าวไซเจอมาแล้ว ข้าวต้องไปขอกินก็มี บ่าวไซกินข้าววัดก็มี อืมไปนอนวัดสองสามคืนก็มีตีตอนเด็กๆเพราะว่าข้าวทั้งบ้านหมด เนาะอันนี้เรื่องจริงที่บ่าวไซเจอมานะ แต่ไม่เห็นเขมรน่ะที่โรงทานเขมรเขาต้มผักโอ้โห กะละมังเป็นสิบสิบเนาะว่าเรียงแถวอยู่รอต้ม นึกว่า ทำ เตานี่ทำอย่างอื่นเตานั้นทำแกงอย่างอื่นอันนี้ไม่ใช่ ผักทั้งนั้นเลยเป็นสิบเตาอ่ะที่เขาแกงรวมกันนะ ให้ประชาชนเขากิน ไม่ใช่ว่าแกงไก่นะแกงปลานะไม่ใช่แกงผักอย่างเดียว โอ้โห บางวันก็ ดีหน่อยแกงไก่ ใส่ อะไรไม่รู้แดงๆแกงคือหวานเหรอไม่รู้นะอืม โอ้หนักแน่เขมรเนาะเพราะว่าขาดแคลนอาหาร แรงงานเยอะกลับไปเยอะ เนาะศูนย์พึ่งพิงก็ไม่เพียงพอสำหรับ อาหารเพราะว่าเขมรตรงนั้นก็ไม่มีงบจะมาซื้ออาหารให้ประชาชนกินทุกวันเนาะเพราะว่า เขมรก็ไม่ได้ว่ามีส่วนไหนส่วนหนึ่งเข้าไปช่วยเหลือเนาะก็ไม่มีนะ มีแต่ประชาชนเต็มใจ ไปแจกไข่แจกข้าวแค่นั้นเองเนาะแต่ไม่เห็นหน้า ผู้นำหรือว่าสมเด็จฮุนเซนเนาะเพราะว่ากินข้าวอยู่บ้านกินอิ่มแล้วก็นอนแค่นั้นเนาะ มีแต่โทรศัพท์อย่างเดียวสั่งแต่สภาพไม่เห็น โอ้โหนี่หรือคนดีของสมเด็จเนาะ ถึงเวลาประชาชน ต้องเดือดร้อนก็ก็มองมองไม่เห็นเขาอีกเนาะ คือประชาชนก็คิดนะคนที่มันคิดไม่ออกมันก็ทางตันนะ มันมองไม่ออกก็ตันจริงๆนะคนนะมันคิดไม่ออกนะ จะไปหาอะไรดีจะไปกินอะไรดีวันนี้เนาะพูดถึงจะไปขอใครจะไปซื้อใคร ถ้าไปขอเขาก็ไม่ให้ไปซื้อเขาก็ไม่มีเงิน โอ้ เพราะเคยจนบ่าวไซถึงรู้ บ่าวไซคือไปโรงเรียนไม่มีตังค์สักบาท นะ ก็มี เพราะมันไม่มีจะไปขอใครขอแม่แม่ก็ไม่มีให้ ก็จำเป็นก็ต้องไป เดินไปโรงเรียนก็ไม่ใช่ว่าใกล้นะเป็นกิโลเดินเอาฮะ ก็ควรลำบากซื้อจักรยานก็ไม่มีตังค์ขนาดขอสองบาทสามบาทแม่ยังไม่มีให้ บางทีเห็นก็กินน่ะ เราก็อยากนะบางทีกลืนน้ำลาย ก็จำเป็นเราไม่มีตังค์เนาะ บางคนเพื่อนดีหน่อยเขาก็แบ่งให้เพื่อนไหน ไม่ดีเขาก็ไม่แบ่งให้กินเขาก็กินหมดเพราะเงินเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะ อันนี้มันเราพูดไม่ได้เราจะไปขอเขากินก็ไม่ได้เพราะเราไม่มีแล้วก็รู้ตัวเองว่าเราไม่มีตังค์เนาะ จะไปขอเขากินถ้าเขาให้กินเราอักกินนะเราก็หิวเพราะเราก็อยากแต่เราไม่มีตังค์ซื้อตอนนั้นเนาะ ลำบากจริงตอนนั้นเนาะ ก็ไม่ถึงว่าจะมาอยู่แบบลงทานมาเลี้ยงแบบประชาชนเขมรนะต้มผักให้กินแต่บ่ใช่ไม่เคยแต่มีนา ตอนนั้นเอาควายทำเนาะที่บ่ใช่ตอนนั้นควายทำ พูดง่ายๆไม่พอกิน นาก็ไม่เยอะ ตอนนั้นนะ ถึงมาปัจจุบัน บ่าวชัยถึงจะ มีอยู่มีกินพูดตรงๆเนาะ นี่คือ พูดชีวิตของบ่าวชัยเนาะผ่านมาเคยจน คือเขมรนี่แหละเห็นลำบากเวลาเขามาแจกไข่แจกข้าววิ่ง ตามรถไปเนาะ โอ้โหน่าเห็นใจ ของประชาชนนะ คนเรานะ คิดเห็นตอนลำบากนี่แหละ ตอนคนลำบากไม่มีกินนี่แหละ คนรวยเขาไม่สงสารเราหรอก อืม มีแต่คนจนด้วยกันนี่แหละ สงสารกัน อืม คนรวยเนี่ยเขาไม่สงสารคนจนหรอก อืม จริง มีแต่เขาข่มเรา อืม มีแต่เขาพูดเรา อืม ทำไมไม่หาล่ะ มันหา แต่หาเลี้ยงครอบครัวไม่ ไม่ไม่ไม่อะไรล่ะ หาเลี้ยงครอบครัวแบบก็หานะ แต่มันหาไม่ได้สำหรับคนจนเนาะ หาทุกอย่าง แต่ไม่พอกิน แต่คนรวยเขาจะพูดอย่างนี้แหละ ทำไมไม่หา ไม่ทำ โอ้โห คนจนทำเก่งกว่าคนรวยอีก แต่คนรวยเขาใช้สมองเนาะ เพราะเขามีทุน แต่เรามีแต่แรงกับมือ วันไหนไม่มีใครจ้างเราก็นั่งฟรี เพราะเรามีใช้แต่กำลังกับมือแค่นั้นเนาะ สวัสดีครับ